Good morning สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ เอฟ Freshwater ครับผม จากเมื่อวานนะครับ จากกลับมาก็ได้เห็นสภาพน้ำขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือได้ปลาด้วยนะครับ ได้ตั้ง หกเจ็ด ตัวเนี่ย ปลาเทราสวยๆเลย วันนี้ประเด็นคือแม่เมียอยากจะกินปลา บ่นว่าทำไมเมื่อวานไม่เอาปลามาให้ ผมสงสารมันนะ ก็เลยวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ฝากลูกไว้เมื่อวานเอาลูกมาด้วยวุ่นวายไปหมด วันนี้ก็เป็นวันของเราแล้วล่ะ ก็เลยกลับมาอีกทีนึง วันนี้เอาคัน fly มาเล่นด้วยนะ คัน fly กับคัน ยู แอล นะครับ <coughs> ตรงเมื่อวานนี้ครับ จุดนี้ที่ได้นะ วันนี้ดูน้ำมันใสๆเพราะว่าแดดมันถ้าจะแรงมั้ง ก็พยายาม survey ดูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานปลาไซส์สวยมากเลย และกัดที่เดิมตลอด เพราะว่าเหมือนมันมีไม้ล้มตรงนี้มาใหม่นะ ตอนปีที่แล้วไม่ล้มนะ โปปอนก็มา มันเลยเป็นเหมือนเป็นจุดกั้นน้ำนิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนฟองออกซิเจน พวกเศษไม้เศษอะไรมารวมมันเป็นร่องน้ำ ฝั่งนู้นก็ ก็ ก็ค่อนข้างจะลึกกว่า นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็ที่นั่งก็นั่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูนะ ลงมาเลย อันนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะมีน้ำเหมือนแบบน้ำวนๆ เห็นปะก็ต้องลองดูนะ ขอสักตัววันนี้ ลองดูครับ เริ่มด้วยคันสปินก่อนนะ ที่ลองคันไฟแล้ว เหมือนจะปวดหัว เพราะว่าข้างหลังมันเป็นป่าอย่างนี้นะครับ มันตียากครับ นี่คันสปินก็ชิวๆครับ หมุน เห็นไหมครับ แค่ไม้แรกนะครับ ผม set hook up สองสามครั้งเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจ ตัวนี้นี่ผมคิดว่าได้ไซส์เลยครับ เมื่อกี้ตีไฟไม่กินนะฮะ ตอนนี้เป็น Flat Rap เปิดเบรกอ่อนนิดนึงนะครับ กลัวปากฉีกนะครับ oh my goodness ตัวนี้ไซส์แบบสวยเวอร์นะครับ สวยเลยล่ะครับ ใหญ่กว่าเมื่อวานแน่นอนนะฮะ เป็น brown trout นะครับ เบรกอ่อนนิดนึงนะครับ ปากมันบาง กัดเต็มๆนะครับ ตัวนี้น่าจะมีประมาณ อู้ว้าว สู้นะครับ ตัวนี้น่าจะมีประมาณพาวกว่าแน่นอน ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ นิ้วนะครับ โอ้ว้าว กดคันเทาติโน่ แบบหมดแอคนะฮะ เทาติโน่จะมีอ่า power lift ตรงโคนให้นิดหน่อย Across สู้สนุกมากครับ กับรอก สองพัน นะ ไซส์นี้เนี่ย ต้องลงหม้อแน่นอนนะครับ รอเขาหมดแรงนิดนึงนะครับ ตัวใหญ่มากครับผม ขอเช็คตะขออีกนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์ เข้าแน่นอน แฟตแลบ แฟตแลบเบอร์เจ็ด แฟตแลบเบอร์เจ็ดครับผม อย่างนี้เล่นได้ครับ วิ่งไงก็ไม่หลุดนะครับ โอ้โห อย่างใหญ่เลยว่ะเพื่อนเอ้ย so beautiful อ่ะ Oh my goodness กิฟฟง gripper ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องจะเอาขึ้นยังไงฮะตอนนี้ ติดเข้าเต็มๆเลยว่ะ ตัวนี้บอกเลยว่า ขึ้นหิ้ง ตัวนี้บอกเลยขึ้นหิ้ง โอเคครับ รอกสองพัน แม่เจ้า ใหญ่จริงจัง เดี๋ยวนะจ๊ะ ใหญ่จริงจังเลยว่ะ ตัวนี้คงต้อง ลงหม้อนะครับ ตามที่สัญญากับแม่เมียไว้ ถ่ายรูปสวยๆสักนิด นะครับ มันฉุลหุนิดนึงนะครับ บวกกับความตื่นเต้นด้วย ถ่ายรูปก่อนนะ เฮ้ยเหี้ย มันใหญ่จริงจัง โอเคครับเราจะทำคลิปต่อเลยนะ ตัวนี้คือ แม่เจ้า แฟตแลบนะครับ โฉบเข้าด้านข้างเต็มๆเลยนะครับ ยู แอล Tautino นะครับไซส์นี้แม่เจ้า สมศักดิ์ศรีนะสมศักดิ์ศรี โอเคเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า ยังไงนะครับมีฟันหรือเปล่ามันจะกัดหรือเปล่า อู้ฟันคมฮะ คือตัวนี้เราจะเอากลับบ้านนะครับผมเลยค่อนข้างจะโหดร้ายกับเขาหน่อย คงจะตายแล้วล่ะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมล้างให้ ครับ ล้างปลาแล้วนะตัวนี้ เราจะต้องฆ่ามัน โอเคครับ การฆ่าปลาเหรอครับ ต้องโหดอีกแล้วเหรอวะ ไม่อยากจะให้ดูเลย เขาบอกให้ตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ต้องขอตัดต่อก่อนละกันเพราะว่า มันจะโหดร้ายนะครับ อือหือ ดิ้น โอเคครับ ก็ ตัด ที่ประจรเรียบร้อยแล้วนะครับ โหสิกรรมด้วยนะ เพราะว่าไซส์มัน กินได้นะครับเมื่อวานมันตัวเล็กไปหน่อย ปล่อยมันไป ตัวนี้ก็ขออโหสิกรรมให้จ่าด้วยนะ เดี๋ยวจ่าจะคลุกอร่อยๆนะครับ โอ้ย มีสะอึก มีสะอึก โอเคครับ ล้างเลือดก่อนนะครับ เราได้มีถุงพลาสติกมาแล้ว ใหญ่จริงว่ะอุ้ยอุ้ย ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ เราไปตกต่อนะครับ ตัวที่สองมาอีกแล้ว ตัวที่สองมาอีกแล้ว โอ้ยตัวมันหอมหอมว่ะ ถึงว่าเนื้อมันอร่อยนะ ตัวที่สองก็เป็นอ่า rainbow นะครับ so beautiful rainbow นะครับ แสงสวยไหมเดี๋ยว ตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันเนาะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสงสารมัน โดนสามทางมาด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรีบปล่อยแล้วครับ ที่ผมตั้งใจไว้วันนี้ก็คือตัวเล็กจะปล่อยนะครับ ตัวใหญ่จะเก็บ เพราะว่านั่นแหละเอาไปทำกับข้าว นี่ครับ ต้องรอมันหายใจสักนิด พอดีวันนี้ผมใช้เหยื่อ ค่อนข้างไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ ประมาณเจ็ดเซนมันก็แต่ตัวเล็กๆมันก็ระแวงนะครับ ก็ไม่ค่อยกล้ากัดเท่าไหร่มีโฉบปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าใจถึง ไซส์ประมาณสัก ฟุตหนึ่งนะครับ Bye bye love you <sighs> so beautiful เวลาเขาปล่อยปลาก็คือแบบเออปลามันมาจริงว่ะ ในช่วงที่แบบเออมัน เขาไม่ได้ปล่อยใช่ไหมน้ำมันก็ลดลงมันก็จริงของมันคือ ปลามันก็อยู่แบบตามแอ่งตามอะไรเงี้ยครับคือเราไปไม่ค่อยถึงที่ชอบหมายนี้เพราะมันใกล้บ้านนะแค่ประมาณแบบ เอาจริงห้านาทีอ่ะ ห้าถึงแปดนาทีถ้าไม่มีรถติดนะ สวยมากเลยครับ ได้กลิ่นคาวปลาแล้วมันสบายใจว่ะ โอเคเดี๋ยวตกต่อนะไม่รู้ว่าตัวที่สามจะมาหรือเปล่าแต่ผมเห็นมัน มันว่ายแบบตามเหยื่อแบบชุบจับจับจับเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปหมายไหนเลยนะยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย ก็ติดใจหมายนี้ซะแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ โอเคตอนนี้จ่าก็เอาปลามาที่บ้านแล้วนะ มาแม่
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้
แล้วพ่อไปไหน
โอ้ได้
ลองดูดิ
อะไร
โอ้ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
ตกแล้วมันไม่กินไงก็เลยไปที่
เอา
ซูเปอร์มาร์เก็ต Stop and Shop ไปเลย
ไปซื้อมา
ก็เลยไปซื้อมาเลย
ไอ้แต่จ้าอย่าไปโดน
The beautiful.
ที่เชลเลตจับเมื่อวานใช่ไหมลูก
อะไรอ่ะเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
ตัวนี้เหรอที่ยาเลยจับ
ปลาเทราไง
Beautiful.
อ่า
โอ้
อ่ะกล้าถือเปล่า
ไอ้เดี๋ยวมือเลอะ
กล้าจับเปล่า กล้าจับเปล่าช้อนตรงพุงนี่ช้อนตรงพุงมันนี่ ช้อนตรงพุงสิลูก เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง จับตรงพุงนี่ two hand นี่ one hand นี่ จับตรงพุง
Okay.
โอเค ตัวใหญ่ไหมโชว์กล้องดิ เดี๋ยวดูดิให้พ่อดู
อุ้ยอ้าปากเลยจะกินมือชาๆแล้ว
No.
อือฮะ ตัวนี้เราจะทำเมนูอะไรแม่
ราดพริก
ราดพริก โอ้ my god
ทำอะไรดีอ่ะ
อะไรก็ได้ ทำเลยไหมสดสด โอเคครับ
อันเนี้ยเอานิ้วแย่ตรงปาก
ไอ้มันกัดนะมันกัดนะ
มันมีเลือด
มันมีเลือดเหรอ
Yeah.
อือฮึ
โอ้
Yeah.
เลือด
Yeah. Yeah.
ขั้นตอนแรกนะครับเชฟ เชฟแบมจากครัวมีนาก็ ขูดเกล็ดนะฮะ แล้วก็แช่ด้วยอะไรนะแม่
น้ำเปล่าข้าว
เพื่อ
เพื่อไม่ให้มันคาวเพื่อไม่ให้มันเมือกล้างเมือก
นี่ นี่เป็นสูตรนะฮะ ของฝรั่งเขาจะส่วนมากจะ pan fry ใช่ไหมแต่ของเรานี้ อะไรนะทอดอะไรนะลุยสวนเนาะ
อืมราดพริกปลาราดพริก
ราดพริกเอาปลาราดพริก <laughs> โอเคครับ
คั่วเกลือก่อนนะ
โอเคครับตอนนี้ก็คลีนปลาเรียบร้อยแล้ว เอาไส้ออกนะครับแล้วก็บั้ง ถอดเกล็ดนะครับ ก็ นะครับ ราดพริกก็ต้องมีน้ำจิ้มไก่
จ้ะ
อือฮึโอเค
เปิดได้ที่จ้ะ เริ่ม
คือปลานะครับ เนื้อมันค่อนข้างอ่อนใช่ไหมส่วนมากฝรั่งทำก็ จะห่อฟอยล์เผาบ้าง Fillet sear pan fry นะครับเดี๋ยวนี้เป็น สูตรไทยสไตล์เนาะเพราะว่า แม่แบมก็นะ ไม่รู้วิธี cook อะ แบบฝรั่งเราแบบไทยๆเน้นไทยๆนะก็เลยแบบแหวกแนวหน่อย ที่คุ้นเคยแหละปลาราดพริก คือเนื้อมันเนี่ยแหละครับ เนื้อทอดมัน ค่อนข้างจะยุ่ยนะครับแต่ก็ออกมาสวยกรอบนะครับ อ้าวราดพริก ประมาณนี้ มาแล้ว โอ้โห ปลาราดพริกนะครับ สูตรจากแม่แบมนะครับ อืมซอสหอมมาก ตอนนี้ก็ต้องให้เชฟชิมปลาเทราครั้งแรกนะครับ นี่คือครั้งแรกที่กินปลาเทราเลยป่ะแม่
ครั้งแรก
โอ้ย
อืม
ทำเองกินเองครับผม
อืม
อ้าวเฮ้ย
อะไร
ชัวร์นะ
สุดยอดเลยกินดูสิ
แม่บอกร้อยก็คืออร่อย
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยนะครับโอเคครับ ตกเองกินเองนักเลงพอเฮ้ย ขอบคุณเชฟแบมนะ
กรอบจังนะแก
กรอบกรอบเลยล่ะ
อืม เงินน่ะปลา
โอเคครับวางอยู่ตรงหน้าก็คือผลงานของผมเมื่อเช้านี้เองนะครับ ลองจิ้มดูนะครับว่า ปลาเทราราดพริกจะ รสชาติเป็นยังไง นี่ครับเนื้อ กรอบมากครับผม ลองดูดิ ก็เพลินอยู่นะ โอเคครับก็เดี๋ยวจบทริป เพียงเท่านี้เลย ตั้งใจว่าตกปลาทำกับข้าวนะเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหาอะไรมันๆทำใหม่ ขอไปกินปลาเทาราดพริกก่อนนะสวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ ใช้ได้ว่ะ